เจอเห็ดแบบนี้ยิ่งกว่าถูกหวยครับ เจอเห็ดเดือนมีนานี่นะครับ เขาว่ายิ่งกว่าถูกหวยนะครับ เขาว่ามันหายากนะ แต่ตาภูก็เจอครับผม นี่ครับ มันเป็นอะไรที่นี่โอ้โหดอกงามเลยจ้าพี่น้อง ดูจ้าดู โอ้โห ยิ่งกว่าถูกหวยนะจ้าเก็บเห็ดละหลังวันหวยออก <laughs> หวยไม่ถูกแต่เก็บเห็ดยิ่งกว่าถูกหวยจ้า สวัสดีครับพบกับตะภูพาลุย ส่วนก็ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับพี่น้องชาวอีสานชาวลาวและพี่น้องที่อยู่ทั่วโลกนะครับที่แวะเวียนมาชมคลิปของตะภูครับวันนี้ตะภูก็พาท่านผู้ชมพี่น้องทุกท่านนะครับมาเก็บเห็ดวันที่ 17 นะครับ 17 มีนาคม 2565 นะครับเมื่อวานหวยออกครับตะภูไม่ได้มาไม่ได้เลาะลุ้นไว้หนึ่งเผื่อจะได้สบายๆครับมั่งชีวิตลำบากเหลือเกินครับวันนี้ก็พาพี่น้องมา ที่อยู่ในเมืองนะครับที่ไม่มีโอกาสได้ หาเห็ดนะครับที่ชอบวิถีชีวิต อยู่ธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าทำไมผลเห็ดถึงขึ้นก็ เป็นฝนมันตกสะสมตั้งแต่เดือนกุมภามาแล้วกุมภาพันธ์นะครับมันมีพายุ ฤดูร้อนนะครับหรือฝนหลงฤดูเข้ามาทำให้เห็ดเกิดมากมายครับวันนี้ตะภูก็พาเปลี่ยนหมายมาเมื่อวานเราหวยออกเราก็ไม่ได้มาเรานี่เราก็ลองดูหมายไหนที่ว่าเราจะดูมีเห็ดอะไรดีๆมั้งเราก็ลองเราหาดูก็วันนี้ก็จะเจอแล้วครับนี่ครับ17นะครับ17มีนาดู นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ตุ่มๆอยู่เลยครับผม มาจ้ามาจ้า มาเก็บเห็ดกับตะภูจ้า นี่จ้า มันมาเลยจ้าดู งามๆจ้าพี่น้องจ๋า นี่ มีดอกจ้า เห็นไหม นางรี่สุดๆเลยนะ โอ้นี่ ใบแข็งเป๊กเลย นี่จ้าเห็นไหม นี่จ้า โดนใบฉีกซะนะ ไปลุยกันตะปูเลยนะจ้าไปมาเก็บเห็ดกันตะปูกันจ้า เห็ดสวยเลยจ้าพี่น้องจ้าดู ดูดิโอ้โห ดอกยาวยาวสวย นี่จ้ะ งามเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ตะภูมาเก็บเห็ดเผื่อพี่น้องทุกคนเลยจ้ะ เห็ดสวยๆเลยจ้า ผม เห็นไหมครับ ยังมีตุ่มๆอยู่เลยครับเห็นไหม นี่ฮะเห็นไหม นี่ครับ ดูครับดูดอกครับผม วันนี้เราก็17มีนานะครับ17มีนา ยังมีเกิดอยู่ครับเพราะความชื้นแต่ละหมายไม่เหมือนกันครับผม เราก็ตอนนี้ฝนมันก็ตกอยู่เรื่อยๆครับผม ปีนี้ฝนมาดีครับผม นี่ฮะดอกสวยๆครับดอกงามๆครับตูมใหญ่ๆครับผม นี่ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์ลืมแชร์ติดตามตะภูด้วยนะจ๊ะไปลุยกับตะภูเลยจ้า จ้า งามๆจ้า งามไหมจ้าพี่น้องตะภูเก็บเผื่อทุกคนเลยนะจ้า นางลี่อยู่จ้าดอกนี้ งามๆเลยพี่น้อง ดูสิ ดอกเดียวคุ้มเลยจ้านี่ ยังมีอีกจ้านี่ หลังเกิดจ้าพี่น้องจ้าเห็นปะ นี่ โหคุ้มเลยจ้า นี่จ้าโอ้ยโคน นี่จ้าใหญ่ไหม นี่จ้าตุ้มๆจ้าอยู่ในดินจ้า พี่น้องเห็นอะไรไหม ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ ดูสิ นี่เห็นปะ เห็นยัง นี่ นางแทงดินกระจายเลยนี่จ้า นี่จ้าพี่น้องจ๋า ตุมๆเลยจ้าอยู่ในดินเลยจ้าพี่น้องจ๋า งามๆจ้าพี่น้องตะปูเตะหัวหลุด ดูโคน ใหญ่โพดใหญ่โพ ดูดอก เดินเตะไม่เห็นนะจ๊ะ งามๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้าใหม่ๆคลิปๆเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้า พี่น้องจ๋าดูดอกนี้สิจ้า นี่ โอ้โหกระจาย โทษทีจ้าเก็บนี่ก่อนนะ นี่ ใหม่ๆสดๆเลยจ้าหวานๆจ้าพี่น้องจ้า ดอกนี้จ้าพี่น้องจ้าดอกเดียว โอ้ ดอกเดียวน่าจะพอ แจ๋วเลยจ้าดู จ้าเก่งกับตะปูจ้า งามๆจ้าพี่น้องจ้า ดูดิจ้า สดเลยจ้า จ้า คลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับตุ่มๆบานๆครับผม คลิปนี้ตะพูก็ได้ประมาณนี้ครับผมนี่ครับตุ่มๆเห็นบ้างเห็นบ้าง นี่ตุ่มๆนะครับดอกตุ่มๆดอกสวยๆงามๆนะครับก็ วันนี้เราเก็บเห็ดวันที่ 17นะครับ มีนาคม 2565 ก็ยังมันหมานอยู่แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยเต็มตะกร้าแต่ก็ได้เห็ดสวยๆอยู่ครับตูมๆบานๆฉลอมบ้างอะไรบ้างครับ เราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดดิ่งสั่นเพื่อคลิปใหม่ๆนะครับตะภูจะพาไปเลาะหา หมายใหม่หมายชื้นดูซิว่ามันจะหมายแค่ไหนก็รอติดตามชมตะภูนะครับ ก็ขอบคุณทุกการไลค์แชร์ติดตามขอบคุณพี่น้องชาวไทยชาวลาวและที่อยู่ต่างประเทศและทั่วโลกนะครับที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิปของตะภูเป็นกำลังใจตะภูขอบคุณมากมายนะครับ เสียดายนะเมื่อวาน หวยไม่ถูกแต่วันนี้เรายิ่งกว่าถูกหวยครับมาหาอาหารได้กินแน่ๆครับผม หาเขาว่าหายากมากเดือนมีนาแต่ตะภูก็หาได้ครับนี่ครับ17 มีนา 2565 นะครับ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับรอดูว่าตะภูจะพาไปเลาะหมายที่ไหนต่อไปครับผม สวัสดีครับ